นะครับ ช่างภาพอยากให้เก็บภาพไว้หน่อยครับผม ไหวไหมหมดไหม อยากได้ภาพสักนิดนึงครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเท่าที่ได้นะฮะ ขอบคุณครับหลังจากนี้ก็ทานข้าวได้เลยครับ เอาถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปนิดนึง
ก่อนถ่ายรูปก่อนเหลือหลายกล้องค่ะ mini heart mini heart
ทานข้าวเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดได้เลยครับส่วนใครอยากจะร้องเพลงข้างบนนะครับเรียนเชิญได้ครับในระหว่างทานอาหาร
กินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดได้นะคะ
ไปทานข้าวก่อนนะ คึกคักเหลือเกิน ไม่เคยยอมสักงาน คือหุ่นไม่ให้นะ หุ่นไม่เปรี้ยวเลยพี่แหม่มอ่ะแต่พี่แหม่ม พี่แหม่มเปรี้ยวมากเลยครับ บุคลิกพี่แหม่มไม่เปรี้ยวเลยแต่พี่แหม่มเปรี้ยวมากครับ
ทานทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนะคะ มาในชุด
โอ้ย เออ
นานาชาติ
ใหญ่
ปล่อยให้นางงามทานข้าวก่อนนะคะ แล้วไป
มาเก๊าครับมาเก๊า
ทำภาพ
มาเก๊ามาเก๊า มาเก๊าไม่รู้ตัวเองอะมาเก๊าอะ
เราจะไปดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้าง
ทานข้าวเลยนะครับ จากนี้ก็
โทษนะคะขี
มาเก๊าจะขอคะแนนพิเศษนะครับนี้จะมาสัวครับผม
เนี่ยนางงามกำลัง กำลังจะทานข้าวนะหิว นางงามแต่ละคน
อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษนะครับของนางงาม
นางงามหิวค่ะนางงามหิว หิวหิวค่ะ อาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ อย่าทานเยอะนะคะได้ใส่ชุดไม่สวย ค่ะขนม ไม้นะคะ มี แตงโม มีขนมขนุนด้วย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ คนสวยทานอะไรคะ มิสอินเดีย สลามสลาม อ๋อ ก็ตักไปเถอะเดี๋ยวตามไป นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอันนี้มิสสเปน เย้ น้ำพริกน้ำพริกลงเรือหรือกะปิคะ อ๋อน้ำพริกกุ้งสดค่ะพี่ มิสอิหร่าน อ่า มิสฟ้า ฟาร์มทานอะไรครับผัก
ไม่ไม่เอามาชั้นสองก็ได้
มีเลยเจอลายหลักสกาดคนสวย
กินก่อน อย่างอื่นไม่ว่ากันกินกันก่อนสบายสบายทีเนี้ย
มิส
กลัว
โมร็อกโก
ซื้อชุดเพิ่ม
คร
ให้เพื่อนมาแล้วไป
ั บ สวยน้องแพรวของเราเองอันนี้มิสลาว
กินยังคะคุณพี่ มิสนาทานข้าวยังทานข้าวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอบคุณค่ะ
แคนโบเดีย
ค่ะ จ้ะ
คุณพี่เอาเอาช้อนมาเอาช้อนใช่ไหมเอาเลยรับก่อนเลยรับก่อนเลยรับก่อนเลย
ยูทูบค่ะยูทูบค่ะอันนี้ อันนี้สวยที่สุดค่ะคุณแอมสวรักษ์ของเรา ว้าว
inner มาเต็ม
นี่ฮาวนี่ฮาว inner มาเต็มค่ะ
ดูป้ายดูป้ายก่อนดูป้ายแล้วร้องเพลงจีนอย่างเงี้ย
โอเค มโมร็อกโกแต่ร้องเพลงไชน่า
มีความสามารถพิเศษหลายอย่างนะ
ใช่มงต้องลงละ เมื่อไรถ้วยมีหลายใบ เนี่ยเบื้องหลัง